สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มางาน นะคะ เทศบาลหนองปรือนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ นี่นะจ๊ะ เราจะมากินนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเป็ด โอ้ น่ากินมากเลย
ก็เป็นเขาเรียกว่าต้องฝึกฝนใช่ไหมคะ จะมีเปิดเวลา 8 น ถึง 0 น นะคะ ก็จะมีแพทย์ประจำท่านนะคะ แล้วก็มีพยาบาลประจำ มีนักวิชาการสาธารณสุขและ 5 ท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาทางไหน
งานอะไรคะ ถามก่อน
ไองานของกองสาธารณสุข
โอ้ มาทางนี้ มาทางนี้ วันนี้จัดวันเดียวหรือจัดหลายวัน
วันหนึ่ง
โอ้
ป๊อปคอร์นจ้า
เอองานสาธารณสุขเนาะ โอเคนะคะ วันนี้จะอุดหนุน คนเยอะแยะมากมาย อันนี้คุณป้าขายถุงเท่าไหร่คะ ขายถุงเท่าไหร่จ๊ะ เขาเรียกว่าไอ้กระยาสารทเนาะ นี่50 บาทเนาะ เอาอุดหนุนถุงหนึ่ง เออ เอาอุดหนุนถุงหนึ่งค่ะ โอเค น่ากินมากเลย มะละกอ
สวยตาเขียวเลยน่ะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูเดินมานะคะ อ๋อ อันนี้
หรือว่า
เยอะแยะเลยนะจ๊ะ
ผลไม้ห้าสี
ค่ะ
ยำผลไม้ห้าสีแซ่บๆ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดินมานะคะ น่ากินมากเลย อันนี้ยาหม่อง
มีอาการยังไง ถ้าเกิดว่าเรามีอาการร้อนในได้ก็จะเหมาะในน้ำสมุนไพรรสเย็นค่ะ
ไม
เช่นน้ำอัญชันใบเตยค่ะน้ำเก๊กฮวยค่ะ
้
ก็จะเหมาะกับอาการของเรา ถ้าธาตุลม นี้จะเป็นน้ำขิง ได้เลยค่ะ
น่ากินมากเลย
แล้ววันนี้เราก็มีเกมให้เล่นนะคะ
อันนี้ถุงหนึ่งค่ะ
เราใส่หญ้าหวานแถวนี้
ทำเองนะคะ น่ากินมากเลยเนาะ โอเค
เราไม่ใส่น้ำตาล
มะละกออันนี้จากสวนเลยนะคะ
จากสวนเลยลูกจากสวนเลยไปเดินไปหาไปกับยายได้เลย
อ๋ อ เอาลูกนี้นะคะ นี่เท่าไหร่คะ ลูกใหญ่
บาท
20 บาท มะเขือ
มะเขือเอาหมดไหม
เอาหมดเลยก็ได้ค่ะ โอเค ช่วยคุณยายซื้อ
เอาหมดนี่แหละเอา
อ๋อ ร้านน่ารักนี่นะคะ
หมดไปทำ
โอ้
ที่วัดด้วย
ค่ะ วันนี้วันพระเนาะ โอเค อันนี้ยำผลไม้ชุดละ50นะคะ
40 บาทค่ะพิเศษ60
40 โอเค ขอชุดหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค
นี่เอาแบบพิเศษเลยนะ ใส่ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าคะ
ใส่ปลาร้าค่ะ โอเค ขอลง YouTube หน่อยนะคะ
ถ้าบางคนอยากได้งานของอสมจะได้งานเป็นภาพรวมนะครับท่านจะได้ทุกคนก็ถือว่า
ยำผลไม้น้ำจิ้ม
ผลงาน ผู้สูงอายุในแต่ละเดือนอสมอยู่
แซ่บ
ในงานคัดกรองสุขภาพนี่ ช่วงนี้ช่วงโรคไวรัสโควิดนะครับเราก็ทำการคัดกรองเรื่องโรคโควิดนะครับ เพื่อ ก็ในการคัดกรองในพื้นที่นะครับที่เราทำไปนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องโรคโควิดต่างหากนะครับก็ช่วยประชาสัมพันธ์
จิ้มปลาร้านะจ๊ะ
แล้วก็เรื่องงานใส่ใจเด็กเราก็ทำนะครับ
น้ำยำน้ำยำเนาะ
อสมนี่ก็ดูแลตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิตเลยนะครับทุกอย่างอสมเราก็ทำหมดในทุกเรื่องนะครับในพูดของอสมเราก็มีการนำเสนอนะครับในสโลแกนของเราก็คือ
สูตรทำเองเหรอคะ
สโลแกนคำขวัญของเราก็คือนะครับแก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีที่บริการประสานงานสาธารณสุข เข้ามา
บำรุงผิวพรรณให้สดใส ลดอาการอ่อนเพลีย ลดปวดข้อเข่า คนเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง
ป้าซาลาเปาขายไงจ๊ะ
โรคหัวใจ
ซาลาเปาขายไง
กาแฟมีคาเฟอีนต่ำ
เอาหนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็เอาเก๊กฮวย
กินแล้วใจ ไม่หวิวช่วยลดอาการท้องผูก
หนึ่งกล่อง
ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ให้กลับมาขับถ่าย
ป้าขายยังไงจ๊ะ
5 บาทจ้า 2 อัน 25
เอาสองอันแบบข้าวเหนียวอันนึงข้าวโพดอันเหลืองอันนึงเนาะโอเค
แล้วก็จะเป็นตัวแทนนักเกียรติภาพโดยคุณหมอนะคะ ที่โรงพยาบาล
ได้เสาวรสมาด้วยนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็มาเดิน อุดหนุน นิดนึงนะคะผู้สูงอายุนะคะ ในกลุ่ม หนองปลือนะคะ โอเค มีสวนสุขภาพที่นี่นี่มาออกกำลังกายประจำนะคะ ทุกคนวันนี้รถเยอะเลยนี่จังหวัดนะคะ กลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยกันที่บ้านนะคะ ทุกคนโอเค